กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ พื้นที่จังหวัดขอนแก่น ภายใต้โครงการ 3.2-1 การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME หรือผู้ประกอบการ OTOP ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ กลุ่มเป้าหมาย วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME ผู้ประกอบการ OTOP ที่มีการจดทะเบียนนิติบุคคล ทะเบียนการค้า ทะเบียน OTOP รายเดี่ยว ซึ่งมีหน่วยนับเป็นกิจการ ตามกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกำหนด ในสาขาอุตสาหกรรมเกษตร รวมจำนวนไม่น้อยกว่า 5 กิจการ กลุ่มแปรรูปจากสับปะรดบ้านดอนยาง เลขที่ 151 หมู่ 2 ดอนยาง ตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ผลิตและจำหน่ายสับปะรดผลสด และเส้นใยสับปะรดแห้ง สภาพปัญหา คือมีใบสับปะรดหลังจากเก็บผลผลิต ปริมาณ 50 ตันต่อปี ปกติจะปล่อยให้ใบสับปะรดแห้งและไถกลบ ทำให้ไม่เกิดมูลค่า ทางชาวบ้านจึงต้องการเพิ่มมูลค่ายอดขาย โดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยกระบวนการผลิตเป็นอาหารสัตว์และปุ๋ย กลุ่มชาวบ้านจึงอยากให้ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในจุดนี้
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอธิบายนะครับเครื่องที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือตัวเครื่องสับใบสับปะรดนะครับโดยหลักการทำงานนะครับภายในก็จะมีชุดใบมีดที่นะครับมีความคมอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะต่อพ่วงด้วยสายพานและผู้เล่นะครับต่อกับต้นกำลังที่เป็นเครื่องยนต์นะครับโดยที่เครื่องยนต์จะส่งกำลังมาที่ตัวผู้เล่สายพานนะครับเพื่อที่ไปขับ ตัวใบมีดให้มันหมุนนะครับส่วนชุดด้านหลังนะครับก็จะมีตัวฟีดนะครับหรือตัวบีบตัวใบสับปะรดให้มีขนาดเหมาะสำหรับการตัดลงนะครับเพื่อจะช่วยในการ ตัดนะครับก็จะเป็นหลักการคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ